อันว่าภรรยาของนายมลการนั้นเป็นหญิงอันธพาลเป็นยังความเลื่อมใสในปาฏิหาริย์มีอย่างนี้เป็นรูป ไม่ให้เกิดขึ้นแล้วด่าแล้วทรงนายมลการนั้นกล่าวแล้วว่าเชื่ออันว่าพระราชาทั้งหลายเป็นผู้ดุร้ายเป็น กริ้วแล้วคราวเดียวย่อมทรงกระทำซึ่งความฉิบหายไม่ใช่ประโยชน์แม้มาก ด้วยการตัดซึ่งอวัยวะมีมือและเท้าเป็นต้นอันว่าความฉิบหายไม่ใช่ประโยชน์พึงมีแม้แก่ดิฉันเพราะกรรมอันท่านกระทำแล้วดังนี้
พาเอาซึ่งบุตรทั้งหลายไปแล้วสู่ราชตระกูลผู้อันพระราชาทรงร้องเรียกแล้วตรัสถามแล้วว่าอันว่าเรื่องนั้นอะไรดังนี้กราบทูลแล้วว่าอันว่าสามีของหม่อมฉันบูชาแล้วซึ่งพระศาสดาด้วยดอกไม้เป็นเครื่องบำรุงทั้งหลายซึ่งพระองค์เป็นผู้มีมือเปล่าเป็นมาแล้วสู่เรือนผู้อันหม่อมฉันถามแล้วว่าอันว่าดอกไม้ทั้งหลายมีอยู่ในที่ไหนดังนี้กล่าวแล้วซึ่งคำชื่อนี้อันว่าหม่อมฉันด่าแล้วซึ่งสามีนั้นกล่าวแล้วว่าชื่ออันว่าพระราชาทั้งหลาย
อันว่าดอก ผู้ดุร้ายเป็นกริ้วแล้วคราวเดียวย่อมทรงกระทำซึ่งความฉิบหายไม่ใช่ประโยชน์แม้มากด้วยการตัดซึ่งอวัยวะมีมือและเท้าเป็นต้น อันว่าความฉิบหายไม่ใช่ประโยชน์พึงมีแม้แก่ดิฉันเพราะกรรมอันท่านกระทำแล้วดังนี้ทิ้งแล้วซึ่งสามีนั้นเป็นผู้มาแล้วในที่นี้ย่อมเป็น อันว่ากรรมอันสามีนั้นกระทำแล้วเป็นกรรมอันสามีนั้นกระทำดีแล้วหรือหรือว่าเป็นกรรมอันสามีนั้นกระทำชั่วแล้วจงเป็นอันว่ากรรมนั้นจงมีแก่สามีนั้นนั่นเทียวข้าแต่พระองค์ผู้สมุติเทพอันว่าพระองค์ขอจงทรงทราบซึ่งความที่แห่งสามีนั้น เป็นผู้อาหม่อมฉันทิ้งแล้วเถิดดังนี้อันว่าพระราชาทรงบรรลุแล้วซึ่งโสดาปัตติผลด้วยการเห็น ที่หนึ่งนั่นเทียวเป็นอริยสาวกเป็นผู้ถึงพร้อมแล้วด้วยศรัทธาเป็นทรงดำริแล้ว ว่าโออันว่าหญิงนี้เป็นอันธพาลเป็นยังความเลื่อมใสในพระคุณมีอย่างนี้เป็นรูปไม่ให้เกิดขึ้นแล้วดังนี้อันว่าพระราชานั้นเป็นราวกาว่ากริ้วแล้วเป็นตรัสถามแล้วว่าแน่แม่อันว่าเจ้ากล่าวแล้วซึ่งคำอะไรอันว่าการบูชาอันนายมาลการนั้นกระทำแล้ว ด้วยดอกไม้เป็นเครื่องบำรุงทั้งหลายซึ่งเราหรือดังนี้ อันว่าหญิงนั้นกราบทูลแล้วว่าข้าแต่พระองค์ผู้สมุติเทพเพคะอันว่าอย่างนั้นดังนี้อันว่าพระราชาตรัสแล้วว่า อันว่ากรรมอันเจริญอันเจ้าผู้ทิ้งแล้วซึ่งนายมาลการนั้นกระทำแล้วอันว่าเราจักรู้ซึ่งกรรมอันควรแล้วแก่กรรมอันเราพึงกระทำแก่นายมาลการผู้กระทำซึ่งการบูชาด้วยดอกไม้ทั้งหลายของเราดังนี้ ส่งไปแล้วซึ่งหญิงนั้นเสด็จไปแล้วสู่สำนักของพระศาสดาโดยเร็วถวายบังคมแล้วเสด็จไปแล้วกลับด้วยพระศาสดานั้นนันเทียว อันว่าพระศาสดาทรงทราบแล้วซึ่งความเลื่อมใสแห่งพระทัยแห่งพระราชานั้นเสด็จเที่ยวไปแล้วตลอดพระนคร โดยถนนเป็นเทศที่เที่ยวไปแห่งกลองได้เสด็จไปแล้วสู่ประตูแห่งวังของพระราชาอันว่าพระราชาทรงรับแล้วซึ่งบาทเป็นผู้ใคร่เพื่ออันทรง ยังพระศาสดาให้เสด็จเข้าไปสู่วังได้เป็นแล้วส่วนว่าอันว่าพระศาสดาทรงแสดงแล้วซึ่งอาการคืออันประทับนั่งที่เนินแห่งพระราชานั่นเที่ยว อันว่าพระราชาทรงทราบแล้วซึ่งอาการนั้นตรัสแล้วว่าอันว่าเจ้าทั้งหลายจงกระทำซึ่งปรำพลานดังนี้ทรงยังบุคคลให้กระทำแล้วซึ่งปรำในขณะนั้นนั่นเที่ยว อันว่าพระศาสดาประทับนั่งแล้วกับด้วยหมู่แห่งภิกษุ